โรงเรียนบ้านอีหมุน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศ กำกับ ติดตามการเปิดเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านอีหมุน โรงเรียนบ้านอีหมุนตั้งอยู่ที่ตำบลราชธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คน บริหารงานโดยนางนาฏอนงค์ศรีดามาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีหมุน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านอีหมุนได้ปฏิบัติตามมาตรการเปิดเรียนออนไซต์ปลอดภัยอยู่ได้กับโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีมาตรการสร้างความปลอดภัย โดยให้นักเรียนเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการในสถานศึกษา ตรวจคัดกรอง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ดูแลตนเอง ใช้ช้อนส่วนตัว ทานอาหารปรุงสุกใหม่ ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียน สำรวจตรวจสอบและกักกันตนเอง โรงเรียนได้จัดทำแบบประเมินไทย Stop COVID Plus และรายงานผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด อีกทั้งยังได้จัดบริการอาหารตามหลักสุขอภิบาลและหลักโภชนาการ มีแผนเผชิญเหตุ รวมถึงมีการควบคุมการเดินทางจากบ้านและโรงเรียนอย่างปลอดภัย โรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการเปิดเรียนออนไซต์ สาม ที หนึ่ง วี ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยโรงเรียนได้ประเมินตนเองผ่านไทย Stop COVID Plus และนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเมินความเสี่ยงของตนเองเป็นประจำ มีการตรวจคัดกรอง เฝ้าระวังอย่างเหมาะสม ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และเด็กอายุ ห้าถึงสิบแปด ปี ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามเกณฑ์ ด้านความมั่นใจ โรงเรียนบ้านอีหมุน สร้างความเข้าใจต่อนักเรียนและผู้ปกครอง ด้วยการสร้างเครือข่ายติดต่อสื่อสาร ผ่านสื่อช่องทางที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้มีการใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม โอ อี Safety Center เพื่อรับแจ้งเหตุ แก้ไข เมื่อเกิดปัญหาในโรงเรียน ด้านโอกาสของนักเรียน โรงเรียนบ้านอีหมุนใช้ทรัพยากรที่ได้รับจัดสรรอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด มีการแจกหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน และเครื่องแบบนักเรียน นม อาหารกลางวัน ตามนโยบายเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านคุณภาพ โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นในกรณีที่จำเป็นอยู่เสมอ ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการสอนซ่อมเสริมเติมเต็มเรื่องการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ผอ.ครู และบุคลากรทางการศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านการ พี แอล ซี อย่างสม่ำเสมอ มีเอกสารธุรการชั้นเรียน ป้ายนิเทศต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน บริเวณอาคารสถานที่ของโรงเรียนบ้านอีหมุน มีความสะอาด เป็นปัจจุบันเพียงพอต่อการใช้งาน มีห้องสมุด ห้องพยาบาล ที่จำเป็นต่อการเรียน มีโรงอาหารที่สะอาดและถูกสุขอนามัย ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ มีการจัดทำ พี เอ ของผู้อำนวยการโรงเรียนและครู มีการแสดงเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างจัดหาคุรุภัณฑ์และทำทะเบียนอย่างเป็นระเบียบและเป็นปัจจุบัน โรงเรียน มีแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการนิเทศภายในโรงเรียน และมีการจัดเก็บเอกสารสารสนเทศต่างๆ อย่างเป็นระบบและมีระเบียบ มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ครูบุคลากรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนบ้านอีหมุนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านอีหมุน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการ นิเทศ กำกับ ติดตามการเปิดเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง